เป็นระยะเวลากว่า สามสิบ ปี ที่บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือบสย.รัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงการคลัง ได้เริ่มต้นบทบาทเล็กๆ กับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ กับการเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อจากสถาบันการเงิน ให้แก่ผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ เอส เอ็ม อี ตลอดจนพ่อค้าแม่ขายรายย่อย และผู้ประกอบอาชีพอิสระ ตลอดเส้นทางของบสย.ที่เคียงข้างคอยช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี เราเรียนรู้ว่าเราเป็นได้มากกว่าหลักประกัน จากโปรแกรมค้ำประกัน พี จี เอส เพียงหนึ่งเดียว สู่การเพิ่มรูปแบบการค้ำประกันที่หลากหลาย เพื่อตอบโจทย์ เอส เอ็ม อี และผู้ประกอบการรายย่อย ทั้งด้านความต้องการสินเชื่อ ความพร้อมทางธุรกิจ และภาระหนี้ที่ติดตัวมา ทำให้บสย.สามารถช่วยเหลือเชื่อมโยงผู้ประกอบการให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบ เพื่อนำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนและขยายธุรกิจ จากบทบาทเติมทุนให้ เอส เอ็ม อี บสย.ใช้องค์ความรู้ ประสบการณ์การช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี และเครือข่ายที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน ขยายบทบาทตัวเองในการเติมความรู้ให้แก่ เอส เอ็ม อี โดยการจัดตั้งศูนย์ที่ปรึกษาทางการเงินบสย.หรือบสย. เอฟ เอ Center ซึ่งเป็นศูนย์กลางกูรูด้านการเงิน มาร่วมให้คำปรึกษา และอบรมให้ความรู้ด้านต่างๆ อาทิเช่น ด้านการขอสินเชื่อ การพัฒนาธุรกิจ และการปรับโครงสร้างหนี้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ถือเป็นการยกระดับ เอส เอ็ม อี ไทยให้เติบโตขึ้นได้อย่างยั่งยืน บทบาทสุดท้ายของบสย.คือการเติมโอกาส โดยการช่วยแก้ไขปัญหาหนี้ของลูกหนี้ค้ำประกัน ซึ่งเป็นวาระระดับชาติที่เราใส่ใจและให้ความสำคัญ ผ่านมาตรการเชิงรุก บสย.พร้อมช่วย ผ่อนน้อย เบาแรง ผ่อนปรนลูกหนี้ ยืดหยุ่นตามความสามารถในการชำระหนี้ ยืดระยะเวลาลูกหนี้ให้ลุกขึ้นยืนได้ใหม่อีกครั้ง นอกจากนี้ บสย.ยังเติมโอกาสคืนสู่สังคม ด้วยโครงการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส สร้างอนาคตใหม่ ด้วยการให้ความรู้และคำปรึกษาในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบ และเทคนิคในการดำเนินธุรกิจ ตอกย้ำว่า บสย.ไม่ใช่เพียงทางเลือก แต่บสย.คือทางรอด ผลงานที่บสย.ทุ่มเทและตั้งใจมาตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปี ในการช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ด้วยการเติมทุน เติมความรู้และเติมโอกาส สร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้แก่ประเทศในหลากหลายมิติ และในวันนี้เราพร้อมแล้วที่จะเป็นตัวกลาง เชื่อมโยงแหล่งเงินทุนหรือ เอส เอ็ม อี Gateway นำเทคโนโลยีดิจิทัลมายกระดับการให้บริการค้ำประกันสินเชื่อ เพื่อให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่าย และสะดวกมากยิ่งขึ้น ด้วยการเชื่อมโยงการค้ำประกันของบสย.กับการให้บริการสินเชื่อของสถาบันการเงิน สร้างระบบ Credit Scoring ร่วมกับสถาบันการเงินพันธมิตรต่างๆ พัฒนาระบบ Data Management เพื่อจัดเก็บและนำข้อมูลมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างช่องทางออนไลน์ เพื่อเข้าถึงมือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทย ผ่าน TCG First Line Official Account ซึ่งเป็นการขยายช่องทางค้ำประกันสินเชื่อ และพลิกโฉมสู่การเป็น Digital เอส เอ็ม อี Gateway ทั้งหมดนี้คือบทบาทหน้าที่และความภาคภูมิใจของบสย.ที่ได้ทุ่มเท และผลักดันให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทย เติบโตได้อย่างยั่งยืน สู่การเป็นนักรบเศรษฐกิจของประเทศไทย บสย.บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม